สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ ก็วันนี้วันพุธนะคะคาบเรียนแรกก็พบกับครูกิ๊กอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะครูกิ๊กก็จะมาสอนเรื่องการเปลี่ยนสถานะของสสารต่อจากคราวที่แล้วเนาะเรามาดูกันเลยค่ะ เรียนรู้ไหมว่าน้ำผลไม้นะคะ มีสถานะไหนเด็กๆรู้ไหมเป็นของแข็งของเหลวหรือว่าแก๊สถูกต้องนะคะ น้ำผลไม้มีสถานะเป็นของเหลวนั่นเองนะคะ แล้วเรารู้ไหมว่าถ้าเราต้องการนะคะทำให้น้ำผลไม้เนี่ยเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นของแข็งเราจะทำอย่างไรได้บ้าง บางคนก็จะบอกว่าเอาน้ำได้ไหมคะไปแช่ช่องฟรีซหรือแช่ช่องแช่แข็งใช่ไหมคะจากน้ำที่เป็นของเหลวก็จะกลายเป็นของแข็ง แต่บางทีก็มีอีกหลายวิธีเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตู้เย็นหรือช่องแช่แข็งทำให้น้ำผลไม้เปลี่ยนเป็นสถานะของแข็งได้อย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ จุดประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะก็คือเด็กๆนะคะจะต้องสังเกตนะคะ และอธิบายสถานะนะคะ อธิบายสถานะของน้ำแข็ง ของน้ำผลไม้ได้นะคะ เรามาดูวัสดุและอุปกรณ์กันนะคะ 1 คือน้ำผลไม้ 2 คือกะละมังพลาสติก 3 คือช้อนนะคะ 4 คือน้ำแข็งก้อนเล็กๆ 5 คือเกลือแกง และ 6 นะคะ คือแก้วพลาสติกใสนั่นเองค่ะ วิธีการทำกิจกรรมนี้นะคะ 1 นะคะ เด็กๆจะต้องเตรียมอุปกรณ์ดังรูปนะคะ ก็คือ น้ำแข็งผสมกับเกลือใส่ลงไปในกะละมังพลาสติกนะคะ ก็จะมีน้ำผลไม้เนาะ2นะคะ นักเรียนจะต้องคาดคะเนและบันทึกว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับน้ำผลไม้เมื่อแก้วพลาสติกที่ใส่น้ำผลไม้แช่ในกะละมังน้ำแข็งนะคะ ผสมเกลือแกง แล้วคนน้ำแข็งที่ผสมเกลือแกงไปเรื่อยๆนะคะ 3 ทำกิจกรรมเพื่อตรวจสอบการคาดคะเนนะคะ สังเกตการเปลี่ยนแปลงของน้ำผลไม้นะคะ โดยคนน้ำแข็งผสมเกลือในอ่างไปเรื่อยๆ และบันทึกผลทุกๆ 2 นาทีนะคะ จนน้ำผลไม้ทั้งหมดเปลี่ยนสถานะ จากนั้นนะคะ เมื่อน้ำผลไม้เปลี่ยนสถานะแล้วนะคะ เด็กๆจะต้องแบ่งน้ำผลไม้ที่เปลี่ยนสถานะแล้วใส่แก้วใบหนึ่ง แล้ววางไว้นอกอ่างน้ำแข็ง สังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป 3 นาที แล้วก็บันทึกผลค่ะ 5 นะคะ เด็กๆจะต้องร่วมกันอภิปรายนะคะ เกี่ยวกับการเปลี่ยนสถานะของน้ำผลไม้และนำเสนอนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะคือสรุป วิธีการทำกิจกรรมเนาะเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะ ก่อนที่เราจะมาสรุปวิธีการทำกิจกรรมนะคะ คุณครูก็จะมี วิดีโอนะคะ ให้เด็กๆดูเนาะวิดีโอให้เด็กๆดูนะคะ เกี่ยวกับ วิธีการทำน้ำผลไม้ทำยังไงถึงให้แข็งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เริ่มเลยนะคะ
เรามาดูอุปกรณ์กันนะคะ นักเรียนเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันนะคะ ตรงส่วนนี้นักเรียนทำเป็นกลุ่มก็ได้ หรือจะทำเดี่ยวก็ได้นะคะครูเฟิร์นนะคะนักเรียนมีน้ำผลไม้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เอาละค่ะ อย่างแรกคือต้องเตรียมน้ำแข็งใช่ไหมคะ ใส่ภาชนะเอาไว้ อาจจะใส่กระมังนะคะ แล้วก็น้ำผลไม้ค่ะ ซึ่งน้ำผลไม้ที่ใส่ในแก้วพลาสติก นักเรียนจะเตรียมผลไม้ น้ำผลไม้เป็นลักษณะใดก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นสีส้มเหมือนกับคุณครูก็ได้นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกคะ มีเกลือนะคะ เกลือที่จะต้องใส่ในน้ำแข็งใช่ไหมคะ แล้วก็มีอะไรคะ มีช้อนค่ะ ช้อนนี้คือจะต้องเอาไว้คนน้ำแข็งนะคะ คนน้ำแข็ง และอย่าลืมนักเรียนจะต้องเตรียมอะไรคะ แก้วอีกหนึ่งใบค่ะ ตอนที่ น้ำผลไม้เปลี่ยนสถานะทั้งหมดแล้วนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาคาดคะเนกันก่อนใช่ไหมคะ ต้องทำอย่างไรบ้างนะคะครูเฟิร์น
เริ่มแรกนะคะก็จะต้องนำเกลือค่ะ มาผสมกับน้ำแข็งค่ะคุณครูป่าน
นั้นครูก็จะใส่ไปเลยไหมคะ
ค่ะ ใส่เลยค่ะ
ใส่เลยนะคะ นักเรียนก็ใส่ไปได้เหมือนคุณครูเลย หรือดูคุณครูก่อนก็ได้ใช่ไหมคะ ใส่หลายช้อนก็ได้นะคะ สังเกตนะคะ แค่เอาใส่เอาไว้ แต่ว่ายังไม่คน
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้น
หลังจากนั้นค่ะ คุณครูเฟิร์นนะคะ จะนำแก้วพลาสติกใสค่ะ ที่มีน้ำผลไม้นะคะนำไปใส่
ตรงกลาง
ในตรงกลางนะคะ
ซึ่งนักเรียนก็ อาจจะต้องทำการทำไมคะ ให้มีพื้นที่ในการที่จะใส่ น้ำใส่แก้วผลไม้ ใส่น้ำผลไม้ลงไป วางให้ดีอย่าให้หกนะคะ อาจจะใช้ช้อนในการที่ ตักน้ำแข็งออกนะคะ วางในลักษณะแบบนี้
ค่ะ จากนั้นนะคะ นักเรียนจะต้องคาดคะเนค่ะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับน้ำผลไม้ที่แช่ใน กะละมังพลาสติกที่มีน้ำแข็งผสมเกลือค่ะ
ก่อนที่เราทำการคนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนักเรียนต้องคนถูกไหมคะ แต่ตอนนี้คุณครูยังไม่คน คุณครูนักเรียนนั้นทำอะไรคะ คาดคะเนค่ะ ถ้าคนไปเรื่อยๆทุกๆ2นาทีแล้วบันทึกผลจะเกิดอะไรขึ้น เอาละตรงส่วนนี้นักเรียนไปคาดคะเนพร้อมๆกันเลยค่ะ คะ ถ้าบันทึกเรียบร้อยแล้วคุณครูจะเริ่มทำกิจกรรมแล้วนะคะซึ่งตรงส่วนนี้ค่ะ นักเรียนโรงเรียนไหนนะคะ หรือห้องไหนที่เตรียมอุปกรณ์มา สามารถทำไปได้เลยแล้วก็จับเวลาค่ะ แต่ถ้านักเรียนคนใดหรือกลุ่มใดไม่ได้นำอุปกรณ์น้ำผลไม้มา สามารถดูไปกับพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะ แล้วก็บันทึกผลไปได้เลยค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วพานักเรียนทำกันเลยดีไหมคะครูเฟิร์น
ดีค่ะคุณครูป่าน
เอาละค่ะ นาทีที่0เรียบร้อยนะคะ ต่อไปค่ะ คุณครูจะเอาวางตรงกลางแล้วนะคะ นักเรียนก็ต้องทำให้ตรงกลางสามารถที่จะวางน้ำผลไม้ได้โดยไม่หกนะคะ โดยเพื่อนถ้ามีเพื่อนนะคะก็ให้เพื่อนช่วยจับอีกคนนึงจับแก้วอีกคนนึงใช้คนค่ะควรจะคนไปทิศทางเดียวกันนะคะจะดีตอนนี้เกลือใส่เรียบร้อยยังคะครูเฟิร์น
ใส่เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ขณะที่นักเรียนทำกิจกรรมนะคะ สามารถเพิ่มเกลือหรือว่านำเกลือลงไปเพิ่มเติมได้ค่ะ
เพิ่มไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวครูจะจับเวลานะคะ ที่2นาทีแรก ค่ะ
เด็กๆนะคะก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะจนครบเท่าไหร่คะ8นาที10นาทีนะคะเรามาดูกันต่อเนาะ สรุปวิธีการทำกิจกรรมนะคะบอกว่าให้นักเรียนนะคะนำแข็งผสมกับเกลือแกงนะคะ แล้วก็จะมีน้ำผลไม้ใช่ไหมคะแล้วก็คาดคะเนผลนะคะ ต่อมานะคะเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเนาะ เด็กๆก็ทำไมคะ คนน้ำแข็งผสมเกลือในอ่างไปเรื่อยๆนะคะบันทึกผลทุกๆ2นาทีนะคะแบ่งน้ำผลไม้ที่เปลี่ยนสถานะแล้วใส่แก้วใบหนึ่งนะคะและวางไว้นอกอ่างน้ำแข็งเพื่อจะสังเกตนะคะ อันนี้ก็คือการเปลี่ยนสถานะของน้ำผลไม้นะคะเรามาดูกันการคาดคะเนเด็กๆทำตามคุณครูเลยก็ได้เนาะ คาดคะเนเขาบอกว่าน้ำผลไม้ในแก้วเย็นลงนะคะ น้ำผลไม้ในแก้วก็กลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้คือ0นาทีนะคะ ผลการสังเกตก็จะคือน้ำผลไม้ยังไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะคะ ยังเป็นของเหลวสีส้ม แต่เมื่อเวลาผ่านไป2นาที น้ำผลไม้ยังไม่เปลี่ยนแปลงยังเป็นของเหลวสีส้มเหมือนเดิมนะคะ แต่เมื่อเวลาผ่านไป4นาทีนะคะ น้ำผลไม้ยังไม่เปลี่ยนแปลง ยังเป็นของเหลวสีส้ม6นาทีน้ำผลไม้ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ยังเป็นของเหลวสีส้มอยู่นะคะ เมื่อเวลาผ่านไป8นาที เริ่มมีเกล็ดน้ำแข็งเกิดขึ้นขอบแก้ว พลาสติกนะคะ และก็เมื่อเวลาผ่านไป10นาทีนะคะ เริ่มมีเกล็ดน้ำแข็งเกิดขึ้นขอบแก้วพลาสติกเหมือนกันค่ะ12นาทีนะคะ ก็คือน้ำผลไม้ส่วนมากเปลี่ยนเป็นเกล็ดน้ำแข็งสีส้ม14นาทีนะคะ น้ำผลไม้ทั้งหมดนะคะ เปลี่ยนเป็นเกล็ดน้ำแข็งสีส้มทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้ว่าเป็นจริงไหมนะคะ เด็กๆลองกลับไปทำที่บ้านดูเนาะว่ามันเป็นจริงไหมนะคะ ผลการสังเกตน้ำผลไม้ที่เปลี่ยนสถานะแล้วนะคะ ใส่แก้ว ใบที่วางไว้นอกอ่างน้ำแข็งประมาณ3นาทีนะคะ ก็จะเป็นน้ำแข็งสีส้มในแก้วนะคะ กลายเป็นของเหลวสีส้มนั่นเองค่ะ เรามาสรุปผลการทำกิจกรรมกันนะคะ เขาบอกว่าเมื่อทำให้น้ำผลไม้เย็นลง น้ำผลไม้จะเปลี่ยนสถานะจากของเหลวนะคะ ไปเป็นของแข็ง และเมื่อได้รับความร้อนกับ เกล็ดน้ำแข็งนะคะ ก็จะเปลี่ยนจากสถานะของแข็งกลายเป็นของเหลวนั่นเองค่ะ จบแล้วนะคะ เรื่อง อะไรลูก เรื่อง การเปลี่ยนแปลงสถานะของ สสารนั่นเองนะคะเด็กๆก็กลับไปทำแบบฝึกหัดใบงานให้พร้อมเสร็จแล้วถ่ายรูปมาคุณครูดูด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คาบเรียนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย